เอาเว้ยเฮ้ยต้องไปสักที
สวัสดีครับอยู่กับผมตั้นบ้านแพ้ว วันนี้ผมมีคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับ Toyota Altis ผมเอามาเปลี่ยนไส้กรองอากาศกับ ชุดลูกยางฝาครอบวาล์วแล้วก็เปลี่ยนคอยจุดระเบิด แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่หมดทั้ง 4 หัว ผมอยู่ตรงร้านเลยโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาหน่อยนึงไม่ไกลมาก ตอนนี้ช่างกำลังแกะอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะ ร้านนี้ทำดีมากครับที่ผมเอามาทำอยู่เลยโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาตรงข้ามกับเซเว่นบ้านแพ้วเลย อยู่ข้างๆโรงกระดานที่ขายไม้ขายสี ผมก็จำชื่อร้านไม่ได้นี่ภายในเครื่องผมนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ดูเห็นไหมเขาล้างสะอาดเลยคราบกาวคราบอะไรไม่มีเหลือเลย นี่นะครับเป็นแบบนี้นะ เครื่องอันติส 1ZZ 1800ของผมนี่จะทอดหัวฉีดมาล้างไว้นะ หัวฉีดล้างหัวฉีดทอดออกหมดเลย นี่เป็นแบบนี้ครับ ต้องขอโทษด้วยว่าถ่ายรายละเอียดไว้น้อย นี่นะฝาครอบวาล์วอันนี้คือโอลิงฝาครอบวาล์วอันนั้นก็คือหัวฉีดทั้ง 4 หัว แล้วก็รางหัวฉีดนะ เป็นแบบนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ